สวัสดีค่ะ มาทำผมสีน้ำตาลคาราเมลกันนะคะ ผมสีน้ำตาลคาราเมลนะคะ เป็นโทนสีที่ยังมีความเข้มของสีน้ำตาลอยู่ แทรกด้วยสีส้มอ่อนๆ และก็มีความเป็นประกายทองแซมเบาๆนะคะ เป็นโทนสีที่ช่วยปรับผิวให้ดูสว่าง เปล่งประกายนะคะ ขับลุคให้ดูหวานละมุนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมสาวๆหลายคนนะคะ ชื่นชอบและนิยมทำผมสีนี้นะคะ เคสนี้นะคะเราใช้สีน้ำตาลคาราเมลนะคะ ผสมกับไฮโดรเจน 12% นะคะ ใช้ 2 หลอดนะคะ กล่องหนึ่ง 90 ml นะคะเพื่อน เราก็ทิ้งไว้ 40 นาทีนะคะ บนพื้นผมสีน้ำตาลเข้มนะคะ โดยที่เราไม่ทำการฟอกสีผมเลยนะคะ ก็จะได้เป็นสีน้ำตาลคาราเมล สวยหวานละมุนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ซึ่งสาวๆหลายคนก็ชื่นชอบนะคะ ที่จะทำสีนี้เป็นสีผมที่สามารถปิดผมขาวได้ 100% นะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็ยังได้สีแฟชั่นนะคะ ที่สวยงาม สวยงามไหมคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตาม คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ